สบายดี ข้าพเจ้าหนุ่มปาแดกหวานเนาะ เจ้ามาพบกันอีก มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบหกเนาะเดือนสิบสองปีสองพันสิบห้า เป็นเวลาหนึ่งโมง หนึ่งโมงกลางคืนเนาะดึกแล้ว ท่านผู้ชม ยินบ่เสียงหยัง เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมไปติดตาม เสียงนั้นมันเสียงอีหยัง และเป็นเสียงของไผ ไปเลย อยู่ไสเนาะ ตาท่านผู้ชมเห็นแล้วบ่ มันเสียงอีหยังกัน นึกว่าเสียงรถตกตกเอ้ยนึกว่าเสียงรถตกตกขึ้นคอย